ค่ะ ไทยของไทย
พระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ขอนำประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าและทุกภาคส่วนซึ่งชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ ถวายสัตย์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อแสดงความจงรักภักดีและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ปกเกล้าปกกระหม่อม ให้ความร่มเย็นเป็นสุข แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยอีกทั้งยังทรงบันดาลให้เกิดการพัฒนาประเทศในทุกด้านตลอดมาเป็นเวลาถึง 70 ปี แม้บัดนี้จะเสด็จสู่สวรรคตแล้ว แต่ก็ยังทรงสถิตอยู่ในใจของปวงประชาชาวไทยด้วยความวิปโยคอาลัยอย่างไม่มีวันลืมเลือนณวาระนี้ซึ่งปกติ เคยเปล่งสัจวาจา ถวายพระพรชัยมงคลเสมอมา จึงขอตั้งสัตยาธิษฐานถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นเครื่องบูชาพระมหากรุณาธิคุณแทน ด้วยข้อความดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตร
ข้าพระพุทธเจ้า และขอชื่อของแต่ละท่านค่ะ
จะซื่อตรงจงรักภักดี
จะซื่อตรงจงรักภักดี
ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ในพระบรมราชจักรีวงศ์ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และ
ในโครงการ มีที่นี่แห่งเดียว ตรงนั้นก็ที่สารกลางการสถาน ถ้า เป็นไปได้นะครับทางโครงการที่นี่ ก็เรื่องโครงการผมเคยบอกชาวบ้านที่ถนนแล้วว่า ถ้ายังไง ผมจะทำบุญ วันที่4เนาะ ผมก็อยู่ด้วย ก็
ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะใส่ชุดปกติขาวมาของคะมองคอคนข้างหน้าค่ะ ไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าเวลาประกอบพิธีขอนิดหนึ่ง